สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านเนาะค่ะที่ยังไม่หลับไม่นอน มาตามต่อตามติดเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางที่เซียนเพิ่นให้มา ในคลิปนี้ก็จะมีของแต้วน้อยค่ะ เข้าไปที่สองงวดติดๆเนาะ แล้วก็ของเลขมีที่มา เข้าตัวจับคู่ที่เจ็ดสามตรงๆค่ะ ของแต้วน้อยกับเขาตัวเน้นตัวเจาะเป็นตัวกลับเนาะสำหรับแนวทางสองงวดติด แล้วก็ในคลิปนี้ก็จะมีของอปอยเปตแล้วก็ของเลขล็อกกิ๊กเนาะค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณตัวเลขแนวทางจากแต้วน้อย เลขมีที่มาแล้วก็ของอปอยเปตหลายๆเนาะค่ะที่ให้แนวทางต่องวดของวันจันทร์มาแบบ ด่วนแบบไวเลยเนาะมาให้ปุ๊บแอดก็ลงให้ปั๊บเลยทันทีสำหรับแนวทางสองทุ่มครึ่งที่ผ่านมามีใครหมานไผเฮงไปกับเซียนใดแน่คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปเลยนะเด้อแต่ที่แน่ๆของแอดตุยเนาะ ต้องขออภัย เอฟ ซี หลายๆเลยค่ะที่บอกว่าตามงวดแรกก็หลุดงวดที่สองขอ ขอแก้มือ ก็ยังหลุดอีกเนาะค่ะพา เอฟ ซี ไปบ่ฮอดฝั่งบ่ฮอดฝา บ่แม่นแต่หงายหลังเด้อหน้าทิ่มยางสัตว์ยางเซเลยเนาะ ต้องขออภัย เอฟ ซี หลายๆเด้อค่ะสำหรับแนวทางไม่เข้าเนาะของล็อกกิ๊ก บ่เข้าทั้งตัวเด่นแล้วก็เลขจับคู่เนาะไม่มา เมื่อคืนนี้ตามต่อและไปใหม่ต่องวดของวันจันทร์เนาะ อันที่แน่ๆของแต้วน้อยเข้าแล้วสองงวดติดเนาะค่ะเข้าสองงวดติดๆแล้วก็ของเลขมีที่มา เข้าที่ตัวจับคู่เนาะอ่ะอย่างที่กล่าวเกริ่นไว้มาตามต่อค่ะในแนวทางคืนนี้ แต่ก็มีหลายเซียนอยู่เนาะค่ะที่เข้าไป อันเดี๋ยวแอดเอามาให้เบิ่งก่อนเดี๋ยวคอยไปติดตามตัวเลขแนวทางเนาะ ขออนุญาต ก็จะมีของบ่าวไทบ้านเนาะแต่ว่าเพิ่นยังทันได้ให้มาเด้อค่ะเสาร์อาทิตย์นี้ยังมีเวลาอีกอยู่เนาะ ของบ่าวไทบ้านเข้าที่ตัวจับคู่แปดหนึ่งเนาะค่ะของบ่าวไทบ้าน แล้วก็มีของอสุพรรณค่ะเข้าเต็มเต็มตรงๆเนาะ กับตัวจับคู่ให้ที่หนึ่งแปด ของเจ๊ปากแดงก็สองงวดติดค่ะเป็นจังไดกันแน่ของเจเจ ใครที่ติดตามของเจเจเนาะเจปากแดงเข้าที่เจ็ดสามตรงๆค่ะอาจจะบ่แม่นตัวเน้นเนาะแต่ว่าเข้าสองงวดติดแล้ว แล้วก็ของอเพชรค่ะอเพชรก็เข้าเต็มๆค่ะกับตัวเน้นตัวเจาะหนึ่งแปดตรงๆเนาะ สองงวดติดของอเพชรอ่ารอแนวทางเนาะ เด่นเก้าเซียนเขาแต่ตัวเด่นค่ะเด่นที่เจ็ดเนาะค่ะ เด่นเจ็ดเซียนมาตัวรองทั้งสองตัวเนาะเจ็ดกับแปดจับคู่ไปบ่ถึงแล้วค่ะให้สองแปด ออกหนึ่งแปดเนาะ ของเก่าเซียนกับสี่เจ็ดชนกันหลายที่สุดเนาะสี่เจ็ดเจ็ดสี่มาออกเจ็ดสาม แล้วก็สรุปเด่นเดินดี เขาแต่ตัวเด่นที่แปดกับเจ็ดเนาะ เขาแต่ตัวเด่นที่แปดกับเจ็ด ในค่ำคืนนี้ตามต่อและไปใหม่กับแต้วน้อยต่อต่องวดเนาะ ขอให้วันจันทร์นี้มันมานิ่งๆปังๆต่องวดรวยยกช่องเนาะค่ะสำหรับแนวทาง ของเซียนเซียนที่ให้มากับขอบพระคุณหลายๆ ตามตัววันจันทร์ ตามต่อวันจันทร์เนาะค่ะสำหรับของแต้วน้อยเข้าไปแล้วสองงวดติดๆเนาะงวดนี้งวดที่สามขอให้ติดๆต่อกันมาเนาะวันจันทร์ค่ะ สายวิ่งสายรูดเด่นบนล่างงวดนี้แต้วน้อยให้ที่หกกับเก้าค่ะ เด่นที่หกกับเก้าสามตัวให้ที่หกเก้าห้า สองตัวให้ที่หกเก้าเก้าห้าแล้วก็หกห้าติดเบิ้ลเนาะค่ะงวดนี้อีกเก้าเก้าเนาะ แนวทางมักตัวใดจัดไปค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางเลขสามตัวเพิ่นก็มีแค่หางเดียวเนาะสองตัวก็ จับกับหกคู่มาเลยเนาะค่ะ สำหรับแนวทางให้มา เด่นที่หกกับเก้าอ่ะแคปหน้าจอค่ะสำหรับแนวทางของแต้วน้อยงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็เข้าเนาะ สามเก้าตรงๆกับตัวเน้นตัวเจาะเนาะ เลขสี่ตัวเพิ่นก็เกือบเข้าโอ้สามตัวเพิ่นก็เกือบเข้าเนาะให้แปดหนึ่งสี่ออกสามหนึ่งแปดแนวทางสองตัวหมื่นที่ผ่านมา อ่ะแคปหน้าจอแล้วไปใหม่และ ขอให้ปังต่องวดค่ะ ของแต้วน้อย ต่อที่ของเลขมีที่มาเนาะค่ะสำหรับแนวทางสองตัวเมืองที่ผ่านมาเขา ที่เจ็ดสามตรงๆค่ะอาจจะบ่แม่นตัวเน้นตัวจอเนาะแต่ว่าเข้าตรงๆ ตัวจับคู่ที่เจ็ดสาม เกือบมาทั้งบนทั้งล่างตัวนี้ให้เจ็ดหนึ่งเนาะให้เจ็ดหนึ่งออกหนึ่งแปดแต่ว่าเจ็ดสามเข้าตรงๆผู้ใดที่ตามตัวและรักเดียวใจเดียวคงจะมานจะเฮงกันนี้เนาะกับเลขมีที่มาถ้าได้ถ้ามาจะเฮงก็ดีใจนำค่ะสำหรับแนวทาง ของเลขมีที่มาต่องวดค่ะสายวิ่งสายรูดเด่นบนล่างงวดนี้ให้เด่นที่สองค่ะ รองที่ศูนย์ สองตัวให้ที่ศูนย์หกสองหกศูนย์แปดสองแปดเน้นที่สองหกกับสองแปดค่ะเบิ้ลที่ศูนย์ศูนย์กับสองสองสามตัวให้ที่ศูนย์สองหกศูนย์สองแปดแล้วก็ศูนย์ศูนย์สอง เน้นที่ศูนย์สองหกกับศูนย์สองแปดค่ะแนวทางของเลขนี้ที่มาเนาะค่ะ แคปหน้าจอ ไปต่อค่ะสำหรับลาวพัฒนาวันจันทร์เนาะ วันจันทร์ที่สิบสาม สองทุ่มครึ่งขอให้หมานเฮงปังสำหรับใครที่ตามอยู่ ต่อที่ของ แอดกันเนาะ หลุดไปค่ะกับแนวทางแอดต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี แฟนคลับที่ว่าจะตามเนาะ ที่ว่าจะตามงวดนี้ พาไป บ่ถึงฟังเนาะค่ะ สองงวดติดแล้วค่ะ สองงวดติดแล้วบ่แม่นเข้าได้สองงวดติดหลุดไปสองงวดติดติดเนาะต้องขออภัย เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งอะ กราบขอบพระคุณหลายๆสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะว่าเลขมีเข้ามีหลุดตามใหม่คือเก่าอาจจะจุกอาจจะเจ็บอยู่ พักรักษาตัวเสาร์อาทิตย์นี้วันจันทร์สู้ต่อว่าซั่น ตามต่อค่ะสายวิ่งสายรูดเด่นบนล่างถ้ามักกะจัดถ้าบ่ยังบ่ชอบเที่ยก็ลองไว้พิจารณากันเบิ่งเนาะสำหรับแนวทางของล็อคกิ๊ก เด่นที่ศูนย์ค่ะแอดให้เด่นที่ศูนย์ของวันนี้ สองตัวให้ที่ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์ห้าศูนย์หกแอดเน้นให้ที่ศูนย์ห้ากับศูนย์สองค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางเลขสองตัวเนาะ เลขสามตัวแอดให้ที่หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์สองแอดเน้นทั้งสองหางเนาะค่ะสำหรับแนวทางเลขสามตัว แคปหน้าจอเนาะค่ะใครจะไปต่อกับแอด ขออภัย เอฟ ซี หลายๆเด้อค่ะอ่ะวันจันทร์นี้ให้มันมาเฮงๆปังๆค่ะ มาต่อที่ของอปอยเปตค่ะ ของอปอยเปตเข้าที่ตัวรองเด่นเนาะที่หนึ่ง จับคู่เกือบมาค่ะเกือบมาแล้วเนี่ยหนึ่งแปดลดหนึ่งเจ็ด ให้หนึ่งเจ็ดออกหนึ่งแปดนะคะแนวทางของอปอยเปตวันจันทร์ตามใหม่และไปต่อกราบขอบพระคุณแนวทางจากอปอยเปตหลายๆเนาะที่ให้แนวทางต่อเนื่องต่องวดเลยค่ะ ออกปุ๊บจัดให้ปั๊บเลยเนาะวันจันทร์ไม่ต้องรอนานเสาร์อาทิตย์นี้ แค่แคปหน้าจอไว้แต่ว่าอย่าลืมเนาะวันจันทร์ตามต่อค่ะสำหรับแนวทางของอปอยเปต สายวิ่งสายรูดเด่นบนล่างงวดนี้ให้เด่นที่สี่รองที่ห้าค่ะ สองตัวให้ที่สองสี่สองห้า ห้าสี่สามห้า เน้นที่สองสี่กับห้าสี่ค่ะ สามตัวให้ที่ห้าสองสี่สามห้าสี่ เน้นทั้งสองหางเนาะสำหรับเลขสามตัวแล้วก็เลขสองตัวให้ที่ สองสี่ห้าสี่สำหรับแนวทางเลขสี่ตัวของอปอยเปตเนาะงวดนี้ให้เลขสี่ตัวมาพร้อมเนาะ แคปหน้าจอเนาะค่ะใครจะไปต่อตามไม่กับอปอยเปตสายวิ่งสายรูดเลขเด่นเพิ่นยังบ่หลุดเนาะ ยังไม่หลุดตามต่อและไปใหม่ค่ะ แนวทางต่องวดของอปอยเปตอันนี้ของแอดเนาะ แคปหน้าจอ แล้วก็ของเลขมีที่มาตามต่อวันจันทร์ค่ะขอให้ปังๆต่องวด มักเซียนใดจัดเซียนนั้นเนาะค่ะ แล้วก็ของแต้วน้อยเนาะหมานเฮงต่องวดสองงวดติดแล้วมักเซียนใดก็จัดตาม ไปติดๆมักก็จัดชอบ แบบใดก็จัดเนาะค่ะ กราบขอบคุณขอบคุณแนวทางจากทางเซียนหลายๆเนาะที่ให้มาวางทางช่องแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับทุกๆท่านเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ขอให้โชคดีมีชัยกับลาวพัฒนาต่องวดวันจันทร์แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ